สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป.3 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนในเรื่อง การเลือกตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียน จะมีเนื้อหาสาระน่ารู้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี้เราอยู่ในช่วงคำถามชวนคิดกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนลองตอบกันก่อนดูนะคะ นักเรียนลองช่วยกันบอกวิธีการเลือกหัวหน้าห้อง หรือการเลือกประธานนักเรียน นักเรียนเลือกจากอะไรกันบ้างคะ ลองตอบให้คุณครูฟังหน่อยสิคะ โอ้โห เก่งกันมากๆเลยค่ะ การที่เราจะเลือกหัวหน้าห้อง หรือประธานนักเรียน เราควรเลือกจากการที่บุคคลนั้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีน้ำใจ มีวินัยเป็นต้น เก่งกันมากๆเลยค่ะ หลังจากนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเลือกตัวแทนในชั้นเรียนหรือโรงเรียน การออกเสียงเลือกตั้งตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตย ซึ่งสมาชิกทุกคนจะต้องรู้จักเลือกตัวแทนที่มีลักษณะของตัวแทนที่ดี มีความเหมาะสม ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวนั้น จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียน แล้วมีผลสะท้อนกลับมายังสมาชิกในชั้นเรียนและโรงเรียนอีกด้วย ตัวอย่างเช่น การเลือกหัวหน้าห้อง การเลือกประธานนักเรียน และการเลือกคณะกรรมการห้องเรียนหรือโรงเรียน เป็นต้นนะคะ หลังจากนี้เราจะมาดูลักษณะของตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนกันค่ะ ซึ่งตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียนมีหลายลักษณะ เช่น มาเริ่มกันที่หัวหน้าห้องนะคะ ในแต่ละห้องเราจะมีการเลือกตั้งหัวหน้าห้อง เราจะต้องมีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องที่มีลักษณะที่ดีดังนี้ค่ะ 1. เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างนักเรียนกับคุณครู หรือประสานงานระหว่างเพื่อนในชั้นเรียนกับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชานั่นเองค่ะ 2. เป็นผู้ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในชั้นเรียน และต้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานด้วยนะคะ 3. ตั้งใจเรียน ชักชวนให้เพื่อนตั้งใจเรียนเหมือนกัน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนได้ค่ะ 4. มีน้ำใจ 5. ชอบช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ และ 6. มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเป็นต้นค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจเลือกหัวหน้าห้องในชั้นเรียนของเราได้นะคะ เราก็จะสามารถได้หัวหน้าห้องที่ดี และตั้งใจทำงานนั่นเองค่ะ และส่งผลให้ห้องเรียนของเราเป็นห้องเรียนที่น่าอยู่ และเป็นห้องเรียนที่มีความสามัคคีเป็นต้นค่ะ ประธานนักเรียน ในทุกๆปีเราจะมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะ ซึ่งการที่เราจะเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนั้น เราควรเลือกประธานนักเรียนที่มีลักษณะที่ดีดังนี้ค่ะ 1. เป็นผู้ประสานงานระหว่างนักเรียนกับครูในโรงเรียนค่ะ 2. ช่วยกันส่งเสริมนโยบายที่เป็นประโยชน์ของโรงเรียน เช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนเป็นต้นนะคะ 3. เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนในโรงเรียนได้ มีความขยัน มีวินัย มีความอดทนเป็นต้นค่ะ 4. กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ และกล้านำเสนอสิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ 5. รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 6. แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อทราบปัญหาภายในโรงเรียนและพัฒนาต่อไปค่ะ และ 7. ไม่แสดงอำนาจ ไม่เผด็จการเป็นต้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ คณะกรรมการห้องเรียนหรือโรงเรียนค่ะ คณะกรรมการในห้องเรียนหรือโรงเรียน จะเป็นผู้ที่ช่วยในการทำงานด้านต่างๆ ของหัวหน้าห้องหรือประธานนักเรียน เช่น คณะกรรมการด้านกิจกรรม คณะกรรมการด้านวิชาการ คณะกรรมการด้านอาคารสถานที่เป็นต้นนะคะ อย่างเช่น ช่วยประชาสัมพันธ์ กิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ชักชวนให้คนในโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ซึ่งนักเรียนเคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนค่ะ มีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร นักเรียนจำได้กันไหมคะ มาดูวิธีการเลือกตั้งประธานนักเรียนกันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ การเปิดรับสมัครประธานและคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ที่สมัครประธานสภานักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียน มีการออกหาเสียงการเลือกตั้ง เพื่อเชิญชวนให้นักเรียนในโรงเรียน เข้ามาเลือกตน เพื่อเข้าไปพัฒนาโรงเรียนต่อไปนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนในโรงเรียนนะคะ จะมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย ซึ่งมีสิทธิในการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนในโรงเรียนค่ะ โดยในวันเลือกตั้งจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. นักเรียนจะต้องตรวจสอบรายชื่อของนักเรียนนะคะ และทำการลงทะเบียนการเลือกตั้งค่ะ หลังจากนั้น 2. เราก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งมาค่ะ 3. นะคะ ให้นักเรียนเดินเข้าคูหานะคะ เพื่อทำเครื่องหมายกากบาท หน้าหมายเลขที่ต้องการ แล้วพับบัตรเลือกตั้งค่ะ เราเลือกเบอร์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำการหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรนะคะ และหลังจากที่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ทำการเลือกตั้งแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการนับคะแนนการเลือกตั้งค่ะ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดจะได้เป็นประธานสภานักเรียนนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ประธานสภานักเรียนแล้วนะคะ ประธานสภานักเรียนและคณะกรรมการจะทำหน้าที่ในการประสานงาน ระหว่างครูและนักเรียนและพัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ ดังนั้นนักเรียนควรเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมนี้นะคะ เพื่อให้เราได้คนดี คนเก่งเข้าไปพัฒนาโรงเรียนของเราต่อไปนั่นเองค่ะ วิธีการเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ มีวิธีการเลือกดังนี้ค่ะ 1. การออกเสียงโดยตรง โดยมีการโหวตหรือลงคะแนน ดังสไลด์ที่แล้วนะคะ ที่ครูได้ยกตัวอย่าง การเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนั่นเองค่ะ โดยผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดจะได้เป็นประธานสภานักเรียนค่ะ 2. การเลือกตัวแทน เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ โดยเราจะเลือกคนที่มีความเหมาะสมและมีความสามารถค่ะ กระบวนการเลือกตัวแทนนะคะ มีดังนี้ค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมในการออกเสียง เลือกผู้ที่จะอาสามาเป็นหัวหน้าห้อง ประธานนักเรียน หรือคณะกรรมการ โดยพิจารณาจากความสามารถ ความเหมาะสม เช่น มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ เสียสละ มีระเบียบวินัยค่ะ เมื่อนับผลรวมคะแนนแล้ว ถ้าผู้สมัครคนใดได้คะแนนเสียงมากที่สุด ผู้นั้นก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าห้องหรือประธานนักเรียนค่ะ ในการเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ เป็นการเลือกบุคคลให้เป็นตัวแทนไปออกเสียง หรือตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แทนคนส่วนใหญ่ ซึ่งตัวแทนนี้จะเป็นผู้ที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าเหมาะสม ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เช่น การเป็นคณะกรรมการกีฬาสีโรงเรียน การเลือกตัวแทนกลุ่ม เพื่อเป็นคนมารายงานหน้าชั้นเรียนเป็นต้นค่ะ และหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนนะคะ เกิดขึ้นเพื่อให้การปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน และโรงเรียนดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ราบรื่น และเกิดการพัฒนา ซึ่งมีผลดีต่อสมาชิกในโรงเรียนค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนมีดังนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน ได้แก่ การเปลี่ยนหัวหน้ากลุ่ม การเปลี่ยนหัวหน้าห้อง เมื่อมีการเลือกตัวแทนที่เหมาะสม มาทำหน้าที่แทนสมาชิกในชั้นเรียน ย่อมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เช่น นักเรียนในห้องเรียนอยู่ในความสงบเรียบร้อย 2. การเปลี่ยนแปลงในโรงเรียน ได้แก่ การเปลี่ยนประธานนักเรียน การเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารโรงเรียน การเปลี่ยนผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อมีการเลือกตัวแทนที่เหมาะสม มาทำหน้าที่แทนสมาชิกในโรงเรียน ย่อมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โรงเรียนได้รับการปรับปรุง พัฒนา สภาพแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะคะ ดังตัวอย่างเช่น มีผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทน ประสานงานระหว่างครูกับสมาชิกในห้องเรียนค่ะ นักเรียนในห้องเรียนมีความสงบเรียบร้อย เพราะมีผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลแทนครู เมื่อครูไม่อยู่แล้วมีกิจธุระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในนโยบายการบริหารงานภายในโรงเรียนที่ดีขึ้น โรงเรียนได้รับการปรับปรุง พัฒนา สภาพแวดล้อมให้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในบทเรียนเรื่องการเลือกตัวแทนของชั้นเรียนหรือโรงเรียนนะคะ โดยคุณครูจะขอสรุปเนื้อหาบทเรียนในวันนี้ดังนี้ค่ะ ในชั้นเรียนและโรงเรียนมีสมาชิกหลายคนจึงต้องมีตัวแทนมาดำเนินการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น หัวหน้าห้อง ประธานนักเรียน คณะกรรมการโรงเรียน โดยมีวิธีการเลือกตัวแทนมา 2 วิธีค่ะ ซึ่งก็คือ 1. การออกเสียงโดยตรง โดยมีการโหวตหรือลงคะแนนนั่นเองค่ะ วิธีที่ 2 คือ การเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ ซึ่งการเลือกตัวแทนทำให้ชั้นเรียนและโรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลง เช่น 1. มีตัวแทนคอยประสานงานระหว่างครูกับนักเรียน และ 2. ช่วยให้ชั้นเรียนและโรงเรียนเกิดความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนนี้นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอจบในเนื้อหาบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย